เล่าให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะที่มาที่ไปทำไมเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ค่ะก็เอ่องานนี้เป็นงานที่ SiamCenter นะคะกับทางบริษัท Make It Loud นะคะซึ่งวันนี้เราใช้ชื่อ Once by Make It Loud ซึ่งเราเป็น Pop Up Store นะคะที่นำ character การ์ตูนน่ารักน่ารักของ Toy Story นะคะซึ่งมีวาระครบรอบ สามสิบ ปีเนี่ยมาจัดกิจกรรมที่นี่นะคะโดยที่มีสินค้าแล้วก็มีกิจกรรมมากมาย แล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องๆสองคนนะคะก็เป็นเติ้ลแล้วก็
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
First One มาร่วมงานกับเรานะคะก็มาร่วมกันสร้างความสุขให้กับแฟนๆทุกคนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับงานของเราในวันนี้ค่ะ
ทำไมถึงเป็นคอนเซ็ปต์ว่าวัน
ค่ะเออน่าจะเคยได้ยินกัน Once Upon a Time เนาะเวลาเด็กๆเราจะอ่านนิทานกันนะคะมันจะมีที่มาจาก
ครับ
Once Upon a Time เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มอ่านหนังสือนิทานเราจะมีความสุขเสมอเพราะฉะนั้นเราก็เลยเชื่อว่าในการจัดงานของเราในวันนี้รวมไปถึงเรื่องของชื่อ Once by Make It Loud เนี่ยก็คือร้านของเราที่เป็น Pop Up Store เราจะนำสินค้าดีๆนะคะประสบการณ์ดีๆความทรงจำดีๆย้อนกลับมาให้ทุกคนเนี่ย Once Upon a Time และได้ Once ที่มีความสุขแล้วก็ความทรงจำร่วมกันกับเราตลอดไปค่ะ
ทำไมถึงเป็นสองคนนี้คะ
โอ้คือ
เป็นเป็นตัวการ์ตูนเหรอคะ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าเอ่อทั้งสองท่านเอ่อทั้งทั้งเติ้ลแล้วก็
คล้ายกับตัวการ์ตูน
First One เนี่ยเป็นเป็นขวัญใจดีกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็น ถ้ามองไปทั่วๆก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ก็เยอะแยะมหาศาลนะคะเดี๋ยวลองไปดูที่ที่ด้านนอกดูก็จะรู้ว่าว่าแฟนๆเขาหนาแน่นขนาดไหนนะคะแล้วก็รวมไปถึงเราเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยเอ่อมักจะสร้างความสุขให้กับแฟนๆเสมอนะคะแล้วก็มีความทรงจำดีๆร่วมกันกับแฟนๆตลอดนะคะเราก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกันกับตัวบุคลิกภาพของคำว่า once นะคะก็คือ once upon a time ที่พวกเราวันนี้มาได้เจอเติ้ลกับ First One ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเป็นยังไงคะปัจจัยหลายลูก
ค่ะ
โอ้ยยังไงก็ดีใจแล้วก็แบบเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมที่แบบนึกถึงแบบพี่เติ้ลกับผมนะครับผมก็
<laughs> ค่ะ
วันนี้ก็ดีใจดีใจมากๆจริงๆครับแบบว่าขอบคุณที่ที่ชวน
ใช่
ค่ะยินดีค่ะ
หนูก็เลยแต่งตัวเป็นการ์ตูนซะเลย
ใช
ได้เลยค่รับผม
ใช่ใช
อ่า
่
มีความคล้ายมีความคล้าย
ขายตัวอะไร
ใครตัวไหนคะ
คล้าย
จริงๆ
วันนี้คล้ายใครวันนี้
คล้ายเป็นคล้ายวูดดี้คล้าย
คล้ายวูดดี
อ่
วูดดี้
้
นี่ไงมีผ้าพันคอแล้วก็เป็นเหลืองน้ำเงินแต่ว่า
า มีมีเอียมอ่า
ขาดหมวก
ใส่หมวกโอเค
อ่า
อ่ะลองลองเพราะว่าเขามีกิจกรรมอยู่ซื้อของอาจจะมีหมวกให้ได้
อ่า
ครับผม
เออพี่เติ้ลล่ะคะ
อืม ครับผมก็จริงๆก็ขอบคุณทางพี่เอมากๆที่ชวนที่ชวนเราสองคนมาฮะวันนี้คือแบบรู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็คือ
ค่ะยินดีค่ะ
Toy Story จริงๆมันก็เป็นการ์ตูนที่เราดูตั้งแต่เด็กแล้วแล้ววันนี้ได้มาแบบมา collab ในความเป็นไทยมันยิ่งแบบมันหาได้ยากมากอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าทุกคนจะแบบเอ่อมาช็อปมาดูกันเยอะๆครับผม
พี่เติ้ลสามารถเป็นตัวอะไรได้คะ ถ้าให้จินตนาการ ทำไมหัวเราะก่อน
เป็นลอตโซ่
มันร้อนอ๋อ
อ๋อ
นี่น้องคนนี้
อ๋อห้อยมาด้วย
อันนี้ต้องอวบๆนิดนึง
เว้ย
อ้าว
อ่ะตัวตัวข้างหลัง
อันนี้ <laughs> เอาอยู่นี่เลย
แล้วเป็นแบบบ็อก boxing
ไอ้น่ารักไงเนี่ยหน้าเหมือนพีเตอร์เลยเนี่ย
เหมือนโอ้โห แลบลิ้นด้วยเหรอแลบลิ้นด้วย
น่ารักพี่เตอร์ลองทำท่านี้สิอ่ะ
เอ
เออโอ้ยเหมือนนะ
ใช่เลยใช่
อได้อยู่
ได้เลยเห
เลย
ได้อยู่
รอครับ
ใช่เลย
เออได้อยู่อ่ะ
น่ารักเลยแหละ
ให้ฝากกิจกรรมแฟนๆ
ได้ค่ะ ก็อย่างที่เรียนเบื้องต้นนะคะ ก็คือว่าวันนี้เอ่อ Once One Make It Loud แล้วก็รวมถึงรวมถึงน้องเติ้ลแล้วก็น้องเฟิร์สนะคะ ก็วันนี้ได้มาเอ่อสร้างกิจกรรม แล้วก็มาสร้างความสุขให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขกับเรานะคะ ก็ใน Once เอ่อ Pop Up Store นะคะ ก็ยังอยู่ที่นี่ SiamCenter นะคะ อยู่ถึงวันที่ เก้าเอ่อเดือนหน้านะคะพฤศจิกายนนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้แวะมาชมสินค้าน่ารักน่ารักก็เรียนเชิญนะคะ เป็นสินค้าที่ Limited Edition ที่มาออกพิเศษในงานนี้โดยเฉพาะเท่านั้นค่ะ
ภาษาอังกฤษอ๋อว่าแล้ว
ภาษาอังกฤษ
Oh, for the international fans, it's like and stuff in the pop-up store and it's once pop-up store and uh, today to the nine November it's like in the stuff right now and how the stuff works.
yes ว้า
Thank you.
ว
เดี๋ยวต้องต้องให้เอ่อเอ่ยชื่อชื่องานด้วยค่ะ
อ๋อ
one
ชื่องานค่ะ
ครับผม Once Upon a Toy's
ไม่ใช่ <laughs> once <laughs>
Journey. Once Upon a Toy's Journey.
เอ อ
อ่า
เออ
สำเนียงสุดยอด
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ